ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนสว่างสบอนพี่น้องบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าช่วงสาวแพงพี่น้องเปิดภาพมาที่หน้าสาวแพงเด้อพี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องแรปเตอร์เพิ่นก็นอนพี่น้อง เพิ่นรู้สึกว่าบ่สบายเนี่ยพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้เพิ่นไห้ มีอาการขี้ฮ้อนแล้วก็อยากไอหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะ เอายูกเอายาให้กินแล้วก็คือสินอนหลับเลยนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศเย็นพี่น้องเอ้ย ผู้บดๆ แดดๆ นะพี่น้อง บรรยากาศเย็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ พี่น้องเนาะ ไปฟันไผเด้ เอามีดนี่ สั่งให้เอามีดไปให้พี่น้องเอ้ย ไปฟันงัวฟันควายหรือฟันคนพี่น้อง <laughs> มันยังพี่น้องเอ้ย เย็น บรรยากาศดีเลยมื้อนี้ ฝนสิตกบ่จักถึงอีกแหละ เอาเห็ดปวกบ่น้อนี่ จิหล่อ ตุ้ยเด้อจิหล่อนี่เนาะ จิหล่อยาม ไปหาขุดจิหล่อกินซะบ่นี่ มายาไปหาขุดจิหล่อปะ มายาไปหาขุดจิหล่อ เห็นยังอะนะ เป็นอยู่บ่ ไปว่าไปหาขุดจิหล่อไปดิ จิหล่อแล้ว หลายคนคอยจิหล่อไป พาข้อยไปขุดหน่อย
ขุดอะ
ไปเลย เสียมก็มีเลย พ่อเฒ่าจะซื้อมาให้เด้ <laughs> สองอันหมดแล้วซื้อมาให้ ส่วนก็ไปขุดจิหล่อกันพี่น้อง จิหล่อคือสิตุ้ย เฮ็ดหยังนะฮะ
โอ้ย
สบายดี
สบายดี
<laughs> เป็นอยู่บ่เลย คือว่าเคยมีลูกอยู่
เคยกันเนาะ
โอ้ย อย่าเพิ่ง บอก คือว่าเคยมีลูกอยู่ เขาว่าให้มัดสอดอยู่ลุ่มเด้เฮ้ย สอดอยู่ลุ่ม นี่สอดอยู่ลุ่มมันจังหับน้ำหนัก
สอดลุ่มบ่
สอดลุ่ม
สอดลุ่มขึ้นมาบ่
แม่น แม่ค้าเขาบอกว่าให้สอดอยู่ลุ่ม มันจังหับน้ำหนักเด็กน้อย มันจะปลอดภัย
โอ้โหเนาะ
คือว่าได้ลูกคนหนึ่งแล้วสิบ่ฮู้ บ่เคยผูกอู่บ่
โอ้
โอ้ย
อู่ข้อยก็บ่ได้เคยผูกอู่สิ
เอาผูกอู่หรือผูกได้ เฮ็ดจังได๋ อู่แบบนั้น อู่ผ้า เออ ข้อยก็ว่าสิซื้ออู่แบบนั้นได้ อีแม่ว่าให้ซื้ออู่แบบนี้ อู่แบบนั้นพอผู้ใหญ่ได้นั่งนำ
แม่น
<laughs> อู่นี่เด็กน้อยนั่งนำ มีแต่นอนได้
น้อย น้อย มีแต่หมอนั่นแหละนอนนี่ ตื่นแล้วจักบ่
ยังข้อยสอบมึงนะ เรานอนดนอยู่ดอก เรากินยา
บ่สบาย
สองมื้อแต่บ่ยาวไปพุ่นนะพี่น้องเนาะ มีไอ มีหยัง คิงหุ่มหน่อยหนึ่ง เบิ่งอาการ คันบ่ดีขึ้นก็สิพาไปโรงหมอให้เพิ่นกินยาก่อน เอาดีๆ เด้อเฮ้ย จั่งใด๋ FC ด่าจะเด้อ เคยมีลูกเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
เอ้า บอกไปบอกเนาะ
เฮ็ดคือคนบ่เคยมีลูกแหละ FC หายเด้อ บ่เป็นกับให้มันเป็นติ อย่าเว้าคำว่าบ่เป็น มันขอดกันละ เย็นอีหลีบ่ยาวเอ้ย
ใหญ่อีหลี
เครื่องแม่ข่อยตก
เสียบ
เอามาจังแน่นหนา เบิ่งแป๊บหนึ่งข่อยไป เป็นได้ได
มัดจุกใส่กลางที่บ่
สอดแล้วก็สอดทั้งหลุมเดียวกัน
ฮะ
สอดทั้งหลุมเดียวนี่ สอดไปนี่ สอดไปนี่บ่ แล้วก็สอดมาพี้ แล้วก็สอดมาพี้
โอ้ย สอดนะ
สอดคืออันนี้นะ
สอดไปนั่นก็ได้ดอก น้ำหนักเชือกตัวนี้ก็ดึงไว้ก็อยู่เลย
เขาเห็นเขาสอดถอยไป สอดมา
เอาเข่าเนาะ เฮามันเป็นปานนั้น
เอาไก่มันเป็นสิจ้ะ เออ โอ้ย งัวแล้วมันเห็น เชือกขาด
เชือก เพิ่นสิมาผูกไว้
โอ้ยเนาะ
ออก ออก ได้ คนก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
จะสอดบ่ถืก ไอ้จะต้องสอด
เออ น้ำหนักอะ
ต่อทำไหม เอาสิเดี๋ยวนะ ไม่ค่อยโทรหาแม่ค่อย
เอาไม่ได้
เอาหอดไปได้
โอ้มัดได้ก็ได้เลยเฮ้ย
พอจะเห็นบุถือบ่ยัง
ฮะ
จะเห็นบุถือตั้งแต่ต้น อะไรจะเห็นบุถือตั้งแต่ต้น เจ้าสิขอท้าว่าเจ้าสิข่อยเพื่อหยังข้าเจ้าบ่เห็นตัวนี้ยาวขึ้น เจ้าสิข่อยเห็นหยังอันนี้เจ้าสิมัดเพื่อหยังอันนี้เขาให้เห็นแบบนี้ สำหรับข่อยคิดเด้อนี่ สำหรับข่อยคิดนี่ มันให้เอาขึ้นไปเลยนี่ให้มันดึงน้ำหนักดึงอู่นี่ อันนี้เสร็จเพื่อหยังจะมาขอดอะไรอย่างเงี้ยจะเห็ดเพื่อหยังจะเลยจะสีมาอ้วยเห็นหยังอันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเสร็จอันนี้ฮะจะเสร็จอันนี้ฮะ อันนี้ฮะ
อืม
เออ แล้วจะสิเห็ดได้เพื่อหยังอันห้องน้ำหนักอันนี้ดึงน้ำหนักอันนี้อันผูกแต่ละเพื่อน
อ๋อ
คอยว่าตัวนี้ฮะมันต้องยาว
บัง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 
บอเสื้อคอยเอาตัวนี้ยาวออก
มันต้อง นี่ พูดแล้ว
เออเออพูดแล้ว แมน คือแล้วของเราฮะ
ฮะ
จะดึงคุณจะดึงหมดเลย จะดึงคุณ
เบิ่งนี่แล้ว ยังบัด เป็นไรป่ะ
จะดึงออกมายังนะฮะ
เอาดึงออกแล้ว
จะดึงออกมาจะดึงออกไปดึงยาวค่ะ มันเคยแต่หมัดอูบนั่นเนาะอูบมันคุณเคยหมัดเนาะเอ้ย
ดึงไป ขึ้น
ไปมาแบบไปเรียกกูไป
บ่ได้เอาดอกพี่น้อง แล้ว เออ กินก็ได้ กินก็ได้ อืม เบิ่ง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 
บ่เอา
บ่ ถอดออกเบิดข่อยฮู้แล้ว วิธีน่ะเบิ่ง
ถึกแล้วตัวนี้ฮะถอดออกให้หยัง
บ่บ่ บ่คือ
ถึก จะเสร็จไปแล้วจะบอกเขาก่อน
ข้อ เอากลับแบบที่
อืม
ทั้งหมดเนาะ
อืม
นี่ เฮ้ยเสร็จ นะ นี่ นี่
อืม
ทีเลย
อืม
หมูมีเลย
มันกับอันเดียวกันกับเจ้าสอดอยู่นี
<laughs> ตบหัวกันนี่ยังไงนี่
่นี่ ฉะนั้นจะกเอาตัวนี้ออกมานี่ นี่ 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 ออกมาให้คอยดูนี่ค่ะ นี่ นี่ นี่นี่ เอาไปนี่เจ้าเสร็จแล้วนี่แมันบอก
ไหนจะเฮ็ดได้อ่ะ
เอา
เจ้าเฮ็ดได้เจ้า
เจ้า
เอาเจ้าเฮ็ดเอา
เบิ้ง
เอาเจ้าเอาหมุนบนเลยแหละ
นี่ ขีดไปนี่ได้อีกเส้นหนึ่งเด้
นี่ดิ เออ
เห็นบ่
เออ
เห็นเป็นนั่นนี่
เอาออกก่อน
ฮะ
มันบ่ถูกแล้วเอาออกก่อน
ยัง
ออกมาเบิดก่อนนี่ตั้งรักใหม่เลย เฮ้ยจับจับจับ
เอามันสิไปเหยียบมัน ลูกตื่นเลยประจำสอง
ทำสิมัดง่ายๆก็มัดได้อยู่พี่น้องแต่ มัดสอด ตรงน้ำหนักนะ
แม่นต้องโกงน้ำหนักมันมี มันเสริมกันบ่
เออ
ไปเสริมมันเสริมกันนี่ ข้อยก็ขีดแบบนั้นแหละตั้งแต่ต้นค่ะข้อยก็งงคือกันจะไปผูกกุญแจนี่
มา
เอามาปลายเสือกกันนะคะ
ทำไม
บอใส่เสือกมาโต๊ะให้ก่อน
บ่เอาน้องเอาน้องพี่มันสั่งฮู้มันสั่งฮู้ มันสั่งสิจัก แบบนึง สมมติ
เอาใส่นะก้อนใส่แก้นะ สอดไปนะก้อน สอดไปนะก้อนสอดไปนะก้อน มันสอดเขาลงมาต้นนี้
มา เฮ้ยนะ
เหลี่ยมอยู่ มันถือไม่ต้องถือตรงนี้เนาะ
ก็บ่ซอสกัน
นี่บอก นี่บอก
เออ
แล้วก็ต้องสอดตัวนี้เห็นบอก สอดตัวนี้มาแบบนี้เห็นบอก ถูกบอก เออ นี่เอา นี่เคยว่ามันถือกันนะ เจ้าเทียงของพี่น้องเอ้ย
นึกแล้วนึกแล้ว เอาไปเอาละ
ทำไมอย่าง
เอาสี่เหลี่ยมเอ้าก็สิชอดไปสิเด้
เห็ดได้แค่นั้นเออ นี่สอดประมาณนี้ก็ได้นี่มันสึ่งนี่
บ่
เออ
ได้บ่เห็นบ่ เออ
อืม
เอาแม่น บ่แม่น
เอาแม่นเอาแม่นเอาดึงเสื้อมันยาวก็ มันบ่ยาวมันจะสอดไปสอดมามันดึงยาวๆดึงไปยาวๆ
แต่ว่าเอ้าขอจำลองเด้
สิได้นอนอยู่บ่อุ่นมื้อนี้เนาะเนาะ น้องมอเตอร์สิได้นอนอยู่บ่อุ่นมื้อนี้ค่ะ ยาวเลยบ่เอายาวเลยค่ะใส่อยู่ เอายาวๆไปเดี๋ยวเอาสอดมัน
เอา ได้ ดึง
สอดไปก่อน เดี๋ยวสูงๆอีกได้ ให้มันทำการอันไม้ตรงนี้
ดึงดึงกำลังก็ได้มันดึงได้ เอาสอด
เอาเพลงดึงยากเลยค่ะ
บ่ เอาสอดสอดสอดมันหูรูปร่างก่อนเอาไปดึงกำลัง
เอาไป
เอา
ง่าย
เอาหยัง ดึงขึ้นเออ ดึงขึ้นเออ
อืมมันสูงตัวนี้ นี่นี่ของนี่ คือว่าแบบนี้คือว่าสอด
อันน่ะมีแต่ขัดใจกันเลย อันใดก็ได้เลย เนาะ เอ๊ะ
ใช่ นี่เขาหูนี่เห็น
อันน่ะ พวกนี้มันก็สิเป็นหยังนี่ถ้าหอดออกมานี่ ก็ฮับน้ำหนักเจมันแม่นบ่ล่ะ นี่พับตัวนี้พับเจมันนี่
เอาไป
เอามา ไว้ เอามา มาเจนี่บ่ ขอดบ่ หรือขอดที่บ่
บ่ขอดบ่ ขอดบ่ ขอดได้ขอดน้ำก่อน ดึงไป
บ่ต้องดึงนะ
ดึงยังให้ดึงยังเลยนี่
ดึงไปดึง กันยังเลย
ต้องเห็นต้องคิดเป็นตรงกลาง
เป็นยัง เป็นอะไรมัน ดึงแล้ว
เอาเฮ้ย เอายังบ่แม่น แล้วที่สอดเป็นปัจจุบันคือเทิงมาได้สาวบ่แม่นตัวถือแล้ว
เอากระมัดไหม
บ่ตัวเห็ดตัวต้องเอาเบิ่งนั่นตัวต้องเอาตัวนี้เห็ด เอามาตัวนั้นเอาคืนมาเอาคืนมา
คืนนี่แหละ
เออเอาคืนมาก่อนเอาคืนมาก่อน
หูมันอ่ะบ่ได้ยากเลยบ่ได้อะไร
หูมัน
ตัวได้หูนี่
แต่ตัวที่สอดไปคืนในยังเสือกไปมันก็มีอยู่แล้ว
สอดใส่คืนใส่ใส่
นี่เอา สอดมาตัวที่สอดไปทางไหน
สอดได้เลยนี่เบิ่ง สอดแล้วพี่ตัว ยังมันบ่ได้แท่นหูเลยนี่
ตัวต้องเอาตัวนี้ไปสอดพุ่นเอาไป
นี่ไหนนี่ไหน ที่จอดนี่เลย
สอดมาดึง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  ตัวนี้มันต้องเป็นแบบนี้ กันเด้อ เด้อ นี่ก็เป็นตัวสูง ตัวสีดึงแค่นั่นบ่ มันนับดิ ตัวก็สอดไปใช่ปะนี่ตัวสอดไปทางแรก
เข้ากับตัวนี้ซอสเอา
เออซอสเอา
ซอสเอา
สอดไปทางไหนเออ
เราก็มัดกับแม่น
บอตัวสอดก่อน
เออ
ตัวสอดก่อน
แม่ครับ
เออ สอดที่สอดผู้เทิงเอาให้ผู้เทิง เดินใหม่มันโตสุด สอดบ่ สอดก็สอดเลยนะ สอดเข้าได้ไหม สอดเข้าได้ไหม สอดหรือบ่สอด นี่ มัดแบบนี้ แล้วก็มัด ปกติรถไป ไปเนาะ
ยากเลย ตัดเชือก ตัดเอา ตัดเอา ตัดต่อเลยนี่
ตัดทิ้งเลย
เออ ตัดทิ้งแล้วมันสบาย
อันนี้ก็ตัดทิ้งเลย มีแต่เฮามาไขว้กันนี่แหละ ก็มามัดแบบเดียว อันนี้ก็ถึกนี่ มาตัวน่ะ หมดมา มา ปลายเชือกตัวน่ะ มา มาพี่ ปลายเชือก มา ปลายเชือก แล้วเฮาก็ตัดออกเชือก แล้วเฮาก็มัดหูนั่นหูนี่บัดนี้ค่ะ แม่นหรอกอันนั้น
บ่ บ่ถืก ไม่ได้ ยังบ่ถืก
นี่ นี่ นี่
คนละความคิดกันแล้วว่าอยู่
นี่ แล้วก็
แม่นก็พอเข้าใจอยู่ เจ้าว่าน่ะ เจ้าน่ะ
เอาเจ้าว่า
เนี่ย แค่นั้น แค่น้ำ ตัวตรงน้ำหนักมันเสียเส้นเดียวตลอดตลอดนี่
ตัดอีก ตัดอีก ตัดอีกเส้นหนึ่ง เออ ตัดครึ่งกันไหม เอารู้แล้ว ตัดครึ่งเชือกนี่ก็ตัดครึ่ง
บ่ เอาอย่างนี้ละ ต้องออก เสียเวลา
เอาไปงั้นเลย
นี่ละ เสียเวลาแล้ว เห็นยังเนี่ย เอาเนี่ย โอ้ย เมื่อยดิ
ไปสิเป็นขอหลุมนะ กะทิจะต้องไขว้ทางหลุมพี่ ไขว้ทางเทิงพี่ ไขว้ทางหลุมพี่ ให้มันรองรับน้ำหนัก อันนี้สิไขว้หยัง แล้วก็ไขว้มาแนวนี้ ให้มันรองรับน้ำหนัก ก็ต้องไขว้ขึ้นมาแนวนี้ อ่ะ เอาดิ
ตัดตั้งฮะ ที่ข่อย
ตัด
เมื่อย ไปสินั่งเบิ่งเด้อ ไปเดี๋ยวลูกมานั่งเด้อ
สิ
นี่นะบ่
มันลบก่อน นี่เขาจะเฮ็ดแบบนี้ ต้อง นี่มาสอน เออ นี่พูดไปมาเลย โอ้โห บ่เป็น แม่นแล้ว นะยอมเออเขาเคยพูด เออ ไปด้านข้างบัดนี้ เหยียบ
เออยังมันหรอกเหยียบแห้งเนาะ เนาะ
เออ
เนาะ
อืม
เนาะ
อืม อืม
ว่า
เออ หาเงินเลยไม่ใส่ ตัวหนึ่งไปใส่ว่าบักตั้มไปใส่ว่า
เหยียบแล้วจ้ะ
หมักลงหลุมหลังในหอ
เนาะ
อืม
สาวที่ดีใจเด็กปู่เนาะ ปู่ใหม่ มันอยู่กับปู่มันบ่ได้หรอก บ่คืออู่แล้ว
นี่บ่ ไปสอนได้มาสอนนะสอนนะ
อืม
ครับ
ไปเบิ่งลูกก่อน
ยังอีกมีงูไปตรงที่ตัวเดียว
หลังไปเคยแสดง
200,000
180,000
ว่าคุณละแสน
ต้องถอดแล้วก็ได้เนาะ
บ่ได้มันสึกอันนั้น
คอยมาหน่อย
เออใส่น้ำตก
เบิ่งเด้อคือเนี่ยได้แน่นบ่ เอาอยู่เทิงพุ่น คือจักดอกนี่ตัว
ถือตัวนี้บ่ได้
เออเดี๋ยวคือ ได้เชือกนะ
เละเสือก
เชือกขาวนี่
ไง เอาไว้ก่อน ที่จริงกัน อยากเฮ็ดกล้วยกล้วยให้มันงามนะพี่น้องมาเขามาตัดตีต่อ
ความคิดบ่ตรงกันความมันไหล
เฮ็ดต้องการสองคนบัด
เอาเชือกผูกไปเลยปล่อยดึงไปดึงมาได้
ຄື
ໄປ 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 ໄປວຽກໄປ.
ຂອງສາວແພງອະ ລາວຈະເຮັດອັນນີ້ ພະຍາຍາມເຂົ້າໃຈຢູ່
ກັດມືກູແລ້ວ
ແລ້ວກະ
ເນາະ
ດຶງມານີ້ ເຫັນບໍ່?
ເອີ
ເຈົ້າ
ມັນຈະໄກວໄດ້ 360 ອົງສາ ເຈົ້າພັດໄກວໄດ້ແຕ່ຂ້າງດຽວ. ເອີ ໄປ ໄປວຽກ ໄປວຽກ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄປວຽກກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ໄປ ສະບາຍດີ.
ຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັດອູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ສຳເລັດຊ້ຳ ທາງພໍ່ບຸນເພິ່ນມາຮັບແຫຼະ.
ໄປ ໄປ ໄປວຽກກ່ອນເນາະ. ໄປ ໄປ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໄປ ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຜູກອູ່ເພີງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຜູກສູງເນາະເພີງເນາະ. ເພິ່ນວ່າຊິຜູກຢູ່ຕູບເດ້ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຢູ່ຕູບມັນມີອູ່ຢູ່ແລ້ວເພີງເນາະ ກໍເລີຍຜູກຢູ່ເຮືອນນະເພີງນະ. ເປັນໃດນ້ອງແຣັບເຕີ ເອີຍ ແຣັບເຕີ ມ່ວນບໍ່ລູກ? ມ່ວນບໍ່? ຂີ່ອູ່ມ່ວນບໍ່? ມ່ວນບໍ່? ມ່ວນບໍ່? ຂີ່ອູ່ນະ. ດີໃຈເດ້ເພີງເນາະ ດີໃຈໄດ້ອູ່ໃໝ່ນະລູກນະ. ຍິ້ມເດີ ຍິ້ມໃຫ້ປ້າລຸງດູລູກ ຍິ້ມໃຫ້ປ້າລຸງດູ ດີໃຈໄດ້ອູ່ໃໝ່ລູກບໍ່? ດີໃຈບໍ່ລູກບໍ່ ໄດ້ອູ່ໃໝ່ນະເພີງເນາະ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຖຽງກັນບໍ່ຍາວນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖຽງກັນເລື່ອງມັດອູ່ພີ່ນ້ອງ. ທີ່ຈິງມັນກໍແມ່ນເລື່ອງຍາກດອກ ແຕ່ວ່າມັນຕ້ອງມີການຖຽງກັນກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນຖຽງມາຈັ່ງແລ້ວ ຄົນສອງຄົນໃຈບໍ່ຄືກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຜູ້ໜຶ່ງຢາກເຮັດແນວໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງຢາກເຮັດແນວໜຶ່ງ. ທີ່ຈິງກໍຜູກກະ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກດອກ ມີແຕ່ ມັນພຽງແຕ່ຄວາມຄິດບໍ່ເຫັນ ຄວາມຄິດບໍ່ຕົງກັນ ມັນກໍເລີຍເກີດການຜິດກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ຈິງກະສູດຂອງບ່າວຍາວກໍບໍ່ຜິດ ສູດຂອງສາວແພງກໍບໍ່ຜິດນະລູກເນາະ. ຂອງໃຜກໍຖືກເບິດນະລູກເນາະ. ນີ້ ສະບາຍລູກຂ້ອຍ ສະບາຍລູກຂ້ອຍນະລູກເນາະ. ເປັນແນວໃດລູກ? ມ່ວນບໍ່? ຂີ່ອູ່ມ່ວນບໍ່? ມ່ວນບໍ່? ຂີ່ອູ່ນີ້ ດີໃຈບໍ່ໄດ້ອູ່? ຫຶ? ຕອນນີ້ນ້ອງແຣັບເຕີກໍລອງອູ່ໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ມັດສູງບໍ່ປານໃດນີ້ ມັນມັດຕ່ຳໆ. ນ້ອງແຣັບເຕີກໍດີໃຈໄດ້ຂີ່ອູ່ໃໝ່ນະລູກເນາະ ໄດ້ຂີ່ອູ່ໃໝ່ບໍ່ລູກບໍ່? <laughs> ດີໃຈບໍ່ລູກ? ເອີຍ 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 ນະລູກເນາະ.